อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารก่อนใคร อัปเดตคลิปใหม่ทุกวันเลยครับ ข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2019 รอบเช้า เปิดโปรแกรมทัวร์ปรีซีซั่น หงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมสู้ศึกฤดูกาลใหม่ หงส์แดงลิเวอร์พูลหวังว่าการเตรียมตัวในช่วงปรีซีซั่นจะเป็นก้าวสำคัญให้พวกเขาไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า ทีมของเจอร์เก้นคล็อปจบรองแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยมีคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแต้มเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามพวกเขาได้ชูถ้วยแชมเปี้ยนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่ 6 หลังจากที่เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่กรุง Madrid ได้สำเร็จ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นช่วงปรีซีซั่นด้วยโปรแกรมการแข่งขันในบ้านกับทรานเมียและแบรดฟอร์ด จากนั้นจะออกเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเจอกับทีมเก่าของเจอร์เก้นคล็อปอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามมาด้วยเซบียาและสปอร์ติ้งลิสบอน การทัวร์ช่วงปรีซีซั่นเป็นช่วงเวลาสำคัญของปีสำหรับทีมชุดใหญ่เพื่อเตรียมตัวกับฤดูกาลใหม่ ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสที่จะได้โชว์ศักยภาพของทีมบอลต่อหน้าแฟนบอลของเราทั่วโลก บิลลี่โฮแกน กรรมการผู้จัดการและหัวหน้าทีมเชิงพาณิชย์ของลิเวอร์พูลกล่าวว่า แต่ละสนามที่เราจะไปนั้นมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเหมือนกันกับของเรา และเราจะเจอกับ 3 คู่แข่งที่ยอดเยี่ยมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เซบียาและสปอร์ติ้งลิสบอน ทริปไปอเมริกาหนนี้พิเศษมากๆ และเราก็ตั้งตารอที่จะเจอแฟนบอลของเราให้มากที่สุด ตลอดการทัวร์ในครั้งนี้ และหลังจากที่กลับจากทัวร์สหรัฐอเมริกา ลิเวอร์พูลจะเดินทางไปยังเอดินเบิร์กเพื่ออุ่นเครื่องกับนาโปลี ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อเล่นกับโอลิมปิกลียง จากนั้นทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะกลับมาเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยตารางการแข่งขันโปรแกรมทัวร์ช่วงปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลมีดังนี้ 11 กรกฎาคม ทรานเมียโรเวอร์ปะทะลิเวอร์พูลที่เพรนตันพาร์ค 14 กรกฎาคม แบรดฟอร์ดซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลที่นอร์เทิร์นคอมเมอร์เชียลสเตเดียม 20 กรกฎาคม ลิเวอร์พูลปะทะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ นอตเทอร์ดัมสเตเดียม 21 กรกฎาคม ลิเวอร์พูลปะทะเซบียาแฟนเวย์พาร์ค 25 กรกฎาคม ลิเวอร์พูลปะทะสปอร์ติ้งลิสบอน แยงกี้สเตเดียม 28 กรกฎาคม ลิเวอร์พูลพบนาโปลี BT เมอร์รี่ฟิลด์ 31 กรกฎาคม ลิเวอร์พูลปะทะโอลิมปิกลียง สตาร์ดเดอเกเนฟ และ 4 สิงหาคม ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เวมบลีย์สเตเดียมที่ประเทศอังกฤษครับ สื่อโหมคูตินโญ่มีลุ้นย้ายกลับลิเวอร์พูล สื่อฝรั่งเศสคอนเฟิร์มลิเวอร์พูลเอาแน่ปีหน้าลุ้นดับเบิลแชมป์เตรียมติดอาวุธนำคูตินโญ่กลับถิ่นเก่า ฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางฟอร์มร่วงของ Barcelona ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปนเตรียมทำเรื่องสุดช็อกด้วยการย้ายกลับมาค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลทีมเก่าของเจ้าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของเลอกิฟสปอร์ตสื่อดังของประเทศฝรั่งเศส เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติบราซิลยังคงล้มเหลวในอาชีพการค้าแข้งนับตั้งแต่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปร่วมทัพ Barcelona เมื่อ 18 เดือนที่แล้วโดยมีรายงานว่า Barcelona ได้หารือเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะและได้บทสรุปว่าพร้อมที่จะขายคูตินโญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ฟิลิเป้คูตินโญ่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีแต่จากรายงานของสื่อยักษ์ใหญ่ในแดนน้ำหอมเมื่อวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาระบุว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีกว่าทั้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสิงโตน้ำเงินครามเชลซี เจอเก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมันวางเป้าหมายในการป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและหวังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกให้ได้ในซีซั่นหน้า ซึ่งทัพของหงแดงลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกด้วยการนำศิษย์เก่ารายนี้กลับสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้ง โดยส่วนตัวแล้วแอดมินเชื่อว่าข่าวนี้มาจากเลอกิฟของฝรั่งเศสนะครับซึ่งคูตินโญ่เป็นนักเตะบราซิลที่เล่นอยู่ที่สเปนลิเวอร์พูลเป็นทีมที่อังกฤษแล้วสื่อฝรั่งเศสมาเกี่ยวอะไรด้วยเพราะฉะนั้นข่าวนี้แอดมินคิดว่าอาจจะไม่เป็นความจริงนะครับ เซนเตอร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอ่อยหงให้ช่วยพาเข้าทีมด้วย แจ็คโอคอนเนลปราการหลังของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทอดสะพานไปให้กับหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรในดวงใจทั้งเป็นทีมบ้านเกิดเมืองนอน ว่าถ้าหากเป็นไปได้ก็อยากจะสวมเครื่องแบบหงแดงสักครั้งในชีวิต เซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายและเป็นคนของลิเวอร์พูลแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้แสดงฝีเท้ากับลิเวอร์พูลเลยตั้งแต่ระดับเยาวชนเนื่องจากถูกฝึกสอนมาโดยแบล็กเบิร์นโลเวอร์ จนกระทั่งโอกาสที่จะได้แสดงผลงานให้เข้าตาหงแดงมาถึงในฤดูกาล 2019-2020 เพราะทีมดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ได้ไต่ขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษได้สำเร็จโดยมีการกำหนดคิวฟาดแข่งกันอย่างน้อย2หนดังนั้นเจ้าตัวหวังจะใช้เวทีนี้แสดงฝีเท้าให้กับเจอเก้นคล็อปเป็นทางลัดในการกลับสู่มาตุภูมิของตัวเอง ทั้งครอบครัวผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลซึ่งพวกเขาแทบจะอดใจรอไม่ไหวที่จะได้ผมลงโม่แข่งกับทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ แล้วมันพิเศษคูณ2เพราะหนึ่งในเกมนั้นเตะฉลองปีใหม่ แข้งวัย 25 ปีกล่าวกับสกายสปอร์ต บอกเลยว่าตัวผมเองก็คือเดอะค็อปร่วมคณะแฟนบอลเราไปดูเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงกรุง Madrid แต่บอกเลยว่าดูบอลไปก็ไม่ค่อยจะมีความบันเทิงเท่าไหร่นะเพราะในหัวเอาแต่คิดว่าจะรับมือพวกเขายังไงในซีซั่นหน้า แน่นอนว่าหน้าที่สำคัญของตัวเองก็คือการรับใช้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอย่างสุดความสามารถ แต่ให้ตายสิ การได้เห็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันชูถ้วยบิ๊กเอียร์มันเล่นเอาพวกเราขนแขนลุกเลยทีเดียว ผมไม่อายเลยที่จะบอกว่าอยากจะมีประสบการณ์เช่นนั้นบ้าง นี่บอกก่อนผมยังมีความสุขดีกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเซ็นสัญญาใหม่ไปและยังไม่คิดเรื่องย้ายออกด้วย แต่ความฝันวัยเยาว์จริงๆก็คือการได้สวมเครื่องแบบลิเวอร์พูลแล้วถ้าหากโอกาสนั้นมาเคาะประตูบ้าน ผมบอกเลยว่าจะไม่มีทางปล่อยให้หลุดมือไปเด็ดขาด สัญญาของโอคอนเนลมีถึงมิถุนายนปี 2023 แต่ทั้งนี้ก็ใช่ว่าจะหมดโอกาสกับลิเวอร์พูลเพราะว่าค่าตัวถูกประเมินแล้วไม่เกิน 10 ล้านปอนด์เท่านั้น สมมุติว่าเดยัน ลอฟเลนโดนขายออก ก็ใช่ว่าดาวเตะวัย 25 ปี จะไม่โดนบรรจุเข้ามาเป็นตัวเลือกของหงส์แดงลิเวอร์พูล JK ยอมรับ พลาดเอง วิจารณ์ผี ทุ่มซื้อป็อกบาแพงเกินไป เจอเก้นคล็อปกุนซือเฮฟวี่เมทัลทีมลิเวอร์พูลสารภาพคิดไม่ละเอียดที่ดันไปกล่าวโจมตีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเพื่อคว้าพอล ป็อกบา แต่สุดท้ายเขาเองก็ทำในลักษณะที่คล้ายๆกัน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยสร้างความฮือฮาด้วยการควัก 89.3 ล้านปอนด์ซื้อคืนพอล ป็อกบาจากทีมยูเวนตุสซึ่งราคาดังกล่าวกลายเป็นสถิติค่าตัวที่แพงที่สุดในโลกในช่วงเวลานั้นทำเอาโค้ชของลิเวอร์พูลอย่างเจอเกนคล็อปออกอาการไม่เห็นด้วยและวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ แต่ 2 ปีต่อมาหงแดงลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินสูงถึง 75 ล้านปอนด์กระชากตัวเวอร์จิล ฟานไดค์จนกลายเป็นปราการหลังค่าตัวเป็นสถิติโลก ตามมาด้วยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วจ่ายอีก 67 ล้านปอนด์กระชากตัวอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูจอมหนึบชาวบราซิล ด้วยเหตุนี้เองเจอเกนคล็อปจึงเอ่ยปากยอมรับว่าเขาคิดน้อยเกินไปที่ดันไปกล่าวโจมตีคู่ปรับตลอดกาลเกี่ยวกับการใช้เงินมือเติบ แต่ฟุตบอลยุคใหม่มีเท่าไหร่ก็ต้องยอมจ่าย หากนักเตะคนนั้นสามารถตอบโจทย์อย่างที่สโมสรต้องการได้จริงๆ ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการใช้จ่ายที่เป็นตัวเลขที่สูงเกินไป ผมเคยมองว่าการใช้เงินเกือบ 100 ล้านปอนด์เพื่อนักเตะคนเดียวนั้น มันเกินความจำเป็น กุนซือชาวเยอรมันรับสารภาพผ่าน ZDF สถานีเครือข่ายโทรทัศน์ที่บ้านเกิด แต่ตลาดนักเตะในโลกปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าคุณอยากจะได้เซนเตอร์ฮาล์ฟคุณภาพสูงสักคนละก็ คุณจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนโตมากพอเพื่อที่จะซื้อคนนั้นมาร่วมทีม ตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะกว่าที่ผมคาดหวังเอาไว้ แม้ผมจะเคยพูดในแง่ลบเกี่ยวกับการใช้เงินจำนวนมาก ทุ่มซื้อนักเตะเมื่อปี 2016 มันอาจจะไม่ใช่ความคิดเดิมอีกต่อไปแล้ว ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยาน ถ้าหากเราไม่ใช้จ่ายมากพอแบบเดียวกันกับทีมชั้นนำอื่นๆแล้วก็ เราก็จะไม่สามารถต่อกรกับพวกเขาได้เลย เจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ขึ้นแทนตัวเต็ง คว้าตัวแฮร์รี่วิลสัน 20 ล้านปอนด์ สื่อชื่อดังได้ออกมารายงานว่าคู่แข่งร่วมลีกของหงแดงลิเวอร์พูลขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งคว้ากองกลางจอมปั่นฟรีคิกไปร่วมทีม เบอร์มิงแฮมเมลสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษ ตีข่าวว่าทีมหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์กลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวแฮร์รี่วิลสันกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย 22 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ระหว่างฤดูกาลที่ถูกดาร์บี้เคาน์ตี้ยืมตัวไปใช้งาน โดยยิงไปทั้งสิ้น 16 ประตู และเกือบจะพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ก็ไปตกม้าตายในนัดชิงเพลย์ออฟต่อแอสตันวิลล่าโดยพ่ายไป 1-2 ทำให้ในฤดูกาลหน้ายังคงต้องเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพต่อไป ตามรายงานเผยว่ามีหลายทีมให้ความสนใจที่จะดึงตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีม ไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่า ดาร์บี้เคาน์ตี้ หรือลีดยูไนเต็ด แต่ล่าสุดกลายเป็นวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ที่มีภาษีดีที่สุดในการคว้าตัวแข้งรายนี้ ซึ่งคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆ 20 ล้านปอนด์ แฟนหงแดงอยากให้แฮร์รี่วิลสันขึ้นมาอยู่กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมทุกวันเลยครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ